สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะนุ่นอยู่ที่ IKO Camp and Cafe ค่ะอยู่ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะที่มาถ่ายคลิปนี้ให้ดูเพราะว่าชอบคาเฟ่นี้มากๆเลยค่ะวิวธรรมชาติสุดๆเลยนะคะแล้วก็เป็นลานกว้างมีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าเขามีอะไรกันบ้างค่ะที่นี่นะคะเขาก็มีห้องพักด้วยนะคะแบบน่ารักเลยแต่ว่านุ่นไม่ได้มาพักนะคะแล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วยค่ะทุกคนก็สอบถามไปทางแบบเพจร้านได้เลยนะคะว่าราคาอะไรยังไงแต่ที่พักที่นุ่นเห็นเขารีวิวกันอะเฮ้ยน่ามาพักมากๆเลยอะแต่ว่าวันนั้นอะนุ่นก็คือลงมาแบบเที่ยวคาเฟ่ก่อนนะคะนี่ภายในร้านนะคะก็จะเป็นห้องแอร์ในห้องแอร์ตรงนี้ก็คือไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ก็มีหลายโต๊ะค่ะทุกคนนั่งพักหรือว่านั่งแบบจิบชากาแฟก่อนนะคะแล้วค่อยไปถ่ายรูปข้างนอกเพราะว่าข้างนอกเนี่ยวิวสวยมากๆเลยแต่ว่าอาจจะต้องรอแบบร่มๆนิดนึงนะคะหรือใครแบบชอบแดดแรงๆก็ไปถ่ายรูปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่นุ่นสั่งมานะคะก็หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะแล้วที่อยากจะแนะนำนะคะก็เป็นยำวุ้นเส้นทะเลจานนี้หุยรสแซ่บมากทุกคนอยากให้ลองนะเขามีอาหารขายหลายอย่างเลยนะทุกคนก็ลองแบบมาเลือกสั่งกันนะคะส่วนภายในห้องแอร์เนี่ยก็ยังได้รูปนะทุกคนเพราะว่าแสงเขาดีค่ะส่วนบริเวณด้านนอกนะคะคือนุ่นอ่ะแบบว้าวมากๆเพราะว่ามันเห็นภูเขาลูกโตอ่ะทุกคนดูสิแล้วคือมันแบบดูแล้วมันสบายตาแล้วเป็นลูกโตที่ยาวมากๆเลยนะคะคือมุมแบบเนี้ยมันจะหาได้จากที่ไหนอะทุกคนแบบมานั่งแบบ พักกายพักใจอะมันโอเคมากๆเลยนะคะมุมถ่ายรูปก็เยอะแสงก็ดีค่ะทุกคนแบบใครที่แบบเป็นสาวๆที่ชอบแบบแนวถ่ายรูปหรือเป็นผู้ชายที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากมานั่งพักผ่อนกับธรรมชาติเนี่ยนะคะนุ่นก็แนะนำที่นี่เลยเพราะว่าชอบจริงๆค่ะที่นี่ชอบมากถ้ามีโอกาสนะคะจะแบบกลับมาใหม่เพราะว่าวิวเขาสวยจริงๆค่ะทุกคน ทุกคนลืมบอกไประหว่างที่เรามาคาเฟ่ที่เนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงเบาๆคลอๆเพราะๆนะคะคือแบบว่าทำให้เราแบบผ่อนคลายไปอีกอะค่ะทุกคนก็ชอบมากๆนะมุมด้านนอกตรงนี้ก็คือนั่งมองภูเขาได้เลยค่ะทุกคนอยู่ในร่มด้วยนะคะไม่ร้อนมากถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดนุ่นไปที่ไหนสวยๆอีกก็จะถ่ายรีวิวมาให้ดูค่ะขอบคุณมากนะคะ